เอ้ยกำลังให้อาหารตั๊กแตน
โอ้ยพอดีเลยพอดีเลย
ค่ะ
โอ้ อุ้ยตัวน้อยๆอย่างนี้เขากินจังซี่ป่ะแม่
เขากินแบบนี้แหละค่ะนี่เขากิน
นี่เลี้ยงไว้อย่างนี้เลยบ่
จ้าจ้าจ้าว่าบ่ได้กินยากหยังหรอกค่ะ
โอ้
หญ้าอย่างเดียวค่ะบ่ได้มีหยังมากมายเลยค่ะค่ะหญ้าอย่างเดียวค่ะ
หญ้าอย่างเดียว โอ้ นี่ลูกตั๊กแตนเนาะนี่โอ
จ้ากำลังได้3
้
มื้อค่ะนี่
สามมือแล้ว
ค่ะแตกได้3 มื้อค่ะนี่
โอ้ แม่ครับช่วยแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยครับผมคุณแม่ชื่อหยังเนาะ
ค่ะ เขาไม่ใช่หนิงบ้านนาล่ำค่ะ
แม่ใหญ่นิ้ง
เออจ้า
โอ้ยผมหลงทิศหลงทางมาอยู่ตรงไหนนี่
อายุเว้ยบ้านน้อยอาล่ำนะคะบ้านน้อยอาล่ำค่ะหมู่12ค่ะตำบลหน้าหนองไผ่อำเภอชุมพลบุรีค่ะ
ผมหลงมาอยู่ชุมพลบุรีเลยเหรอครับผม
จ้า
จังหวัดสุรินทร์น่ะนะ
จ้า
โอ้ยตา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 ยโอ้ยผ่านมาเห็นแม่กำลังมีนี่เนาะเลี้ยงตั๊กแตนนี่จะมาขอความรู้กับแม่เรื่องเลี้ยงตั๊กแตนหน่อยแม่
จ้า ได้ค่ะว่าเป็นหยังค่ะ
โอ้นี่ไอ้ที่ให้กำลังให้เมื่อกี้นี่อายุแค่3 วันเองอะแม่
ค่ะ3 วันค่ะ
โอ้นี่มันหลายทำไดนี่เกิดจากไข่กี่ขีดครับแม่เนี่ย
2 ขีดค่ะ2 ขีดค่ะ
2 ขีดอุ้ยเต็มพื้นที่เลยเนี่ยแล้วไอ้ กระชังนี่มันจะพอไหมแม่กรงเนี้ย หรือเดี๋ยวค่อยขยายเอา
ค่อยขยายไปออกอีกค่ะค่อยข้ยายอีก
โอ ก็เห็นอยู่โน่นข้างหลังว่าแม่กำลังขยายเพิ่มเติมอีกเยอะเลย
จ้า จ้า จ้า
เป็นไงแม่ เป็นอย่างเนาะถึงขยาย
ดีค่ะดี
เยอะขนาดนี้นี่ดูให้เพื่อนๆดูข้างหลังนี่แม่กำลังขยายอีกเด้นี่ยังไม่เสร็จฝั่งนู้นก็มีอีกเนาะแม่เนาะ
ค่ะ จ้า
แม่คิดยังไงเนาะถึงมาเริ่มเลี้ยงตั๊กแตนนะครับผม
ก็อยากได้หารายได้เสริมไหมค่ะเพราะว่ามันอยู่กับ เงินก็บ่ค่อยพอใช้ปานใดก็เลยคิดว่าสิเฮ็ดจั่งใดดีเนาะอย่าค่อยกูสิมี รายได้เสริมเข้ามาแหน่พอได้จุนเจือครอบครัว ก็เลย
ก็เลยคิดถึงตั๊กแตน
ค่ะเห็นเขากำลังฮิตกันน่ะนะ ก็เลยเข้าไปเบิ่ง เลยเอากูลองเลี้ยงเบิ่งกันนะว่าซั่นดอกเฮ็ดไปเฮ็ดมาคืออยู่ตัวล่ะคือ
<laughs> เอาแล้วแม่ ถามแอบถามตอนแรกเลยตอนแรกเคยคิดบ้างไหมว่าเอ๊ะเลี้ยงแล้วซีไปขายใส่เนาะสขายให้ผู้ใดอย่างเงี้ย
จ้ะ จ้ะเคยคิดอยู่ค่ะ แต่แล้วตลาดมาหาเฮาเองค่ะตลาดเขามาหาเฮาเอง
ไม่ต้องคิดเลย
ไม่ต้องคิดเลยค่ะ
โอ้แค่ลงมือทำ
ค่ะ
โอ้มีหน้าล่ะเห็นแม่กำลังขยายอยู่แปลว่าแม่ต้องมีแผนว่าจะขยายเพิ่มใช่ไหมเนี่ยผม
จ้ะ ขยายเพิ่มค่ะขยายเพิ่ม
ขยายเพิ่มอย่างเดียวเลย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
เพิ่มอย่างเดียวค่ะ
นี่นะครับ
ไม่พอขายค่ะมีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายค่ะ
ไม่พอขายนี่เป็นพันธุ์อะไรแม่ทำไมมันสีเหลืองสวยอารามชามแชมอย่างเงี้ยล่ะ
ไอ ปาตังก้าโมจีนค่ะ
ปลาตังก้าโมจิน
ค่ะ เลี้ยงง่ายอยู่ง่ายกินง่ายเขาบ่ได้มากมายกับเรื่องกินค่ะ หญ้าก้านกล้วยใบหยังใบพร้าวใบหยังเขากินให้ได้หมด บ่มีเหลือ
การกล้วยอย่างนี้ก็กินอย่างนี้เลยเนาะ
ค่ะกินจังซี่ล่ะค่ะ
โอ้
เรื่องกินเขาบ่ได้มากมายเขาใหญ่เขากินอย่างเดียวใหญ่อย่างเดียวค่ะ
ตั๊กแตนวงจรชีวิตเขานี่ กี่เดือนแม่
ฉันว่าตามที่จริงแต่ฉันเคยศึกษากับนี่มาเนาะ
ครับ
เขาว่า2 เดือนแต่ฉันว่าบ่ถึงค่ะ
มาถึง
ค่ะ45 มื้อคือจบแล้วค่ะ
อ๋อ
จบแล้ว 45 มื้อ
ไม่ถึง 2 เดือนแค่ 45 วันแค่นั้นเอง
บ่ค่ะ จ้ะ เริ่มมาไข่ 30 มื้อค่ะ
เอ้ย ไหนแม่ ไอตอนเลี้ยงแรกๆ ตอนที่คิดว่า เอ๊ะ จะไปขายไสเนาะ แล้วตอนมีคนมาถามซื้อตอนแรกเนี่ย อารมณ์มันประมาณไหนแม่
ดีใจค่ะ
ดีใจแค่ไหน ไหนลองทำให้เพื่อนๆดู
ค่ะ
เย่ไหม
เย่
นี่เลยเหรอ เขามาซื้อได้จังไหนแม่
ที่แรกเขากลับมาเมืองแหละค่ะ เขากลับมาเมืองว่า โอ้ มันจะมาคือจังงามดีแท้ เขาไม่ใหญ่เลี้ยงอ่ะ เลี้ยงง่ายแท้ว่าซั่นว่า เอ้า มันก็เลี้ยงง่ายแล้วเนาะ ก็เลยว่าจังซี่ หาแต่หญ้าให้มันกินก็ได้เลย บ่ได้ไปซื้อหัวอาหารให้เลี้ยงปลา คือปลาคือกบเลยล่ะว่าซั่นดอก ก็เลยว่าจังซี่ บ่ได้ลงทุนเลยล่ะว่าซั่นดอก
ว่าไปจังสั้นเลย
จ้ะ
พอพูดไปอย่างนั้นแล้วทีนี้เขาว่า
มาอีกรอบสองเขาก็มาเบิ่งอีก ป๊าดโธ่ มันใกล้พอทอดแล้วตัวนี้ว่าซั่น ห้วย มันจะมาสิทอดไว้แท้ก็เลยว่า
ตกลงได้ขายให้เขาไปทอดไหมแม่
ที่แรกเขาก็มาไข่บัดนี้เขาก็จองได้ไข่นี่สิเลี้ยงคือกันได้นี่ว่าซั่นว่า
โอ้
ได้เลยก็เลยว่า
ตั้งแต่มาเขาจอง
ได้เลยก็เลยว่า
โอ้
บัดนี้เขาก็มาเอาทั้งไข่ทั้งตัวล่ะ
โอ้โห
ไปพร้อมกัน
สรุปแล้วไอ้ที่เคยคิดว่าจะขายไสนี่ไม่ต้องคิด เลิกคิดเลย
ค่ะ ไม่คิดค่ะ
มีแต่จะทำยังไงให้พอ
ค่ะ
กำลังขยายอยู่
กำลังขยาย
แม่ ไหนๆก็กำลังขยายแล้ว บอกเพื่อนๆหน่อยว่าไอ้กรงของแม่นี่ ที่แม่ทำยังไงนะ
ไอ้นี่ฉันเลี้ยงแบบว่า เลี้ยงแบบ อันนี้ใหญ่ อันแบบคอกรวมก่อนไหมค่ะ เลี้ยงคอกรวม ฉันยังไม่ได้กัน
เป็นคอก ตอนนี้อย่างนี้แหละแม่บ้านๆเลยแบบ
จ้ะ จ้ะ ไม่ต้อง เอาแบบบ้านๆเฮาเลยง่ายๆ บ่ได้ไปมากมายลงทุนอีหยังหรอกค่ะ
เออ ไม่ต้องเฮ็ด
จ้ะ
เฮ็ดดีหลายปานใดหรอก มันก็เลี้ยงได้แม่นบ่แม่
เนี่ยกำลังสิเริ่มทำไม้ยูคาวัดตีขึ้น ไม้ไผ่สะ นี่ค่ะ มันกำลังขึ้นสิขยายค่ะ
ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ นี่
ค่ะ
แม่เขากำลังขยายเพิ่มจริงๆ นี่
เฮ็ดเป็นคอกรวมกันค่ะ
เอาแม่
ก็เลย
เดี๋ยวก่อน อันดับแรกเลย กรงการเลี้ยงตั๊กแตนที่ดีควรจะยกสูงใช่ไหมแม่
ค่ะ ยกสูงหน่อยหนึ่งเพราะมันกันดูแลง่าย
ดูแล
จากมด ง่าย จากหยังค่ะ
แล้วก็ป้องกันไอ้มด
จ้ะ
ปัญหาใหญ่เขาก็คือมด
จ้ะ
นี่แม่ ปกติผมเห็นคนอื่นเขาเอาแค่ขวดนะ
ค่ะ
นี่แม่เอาก้นถังน้ำใหญ่เลย
ค่ะ
แม่
วัสดุหาเองหาได้ค่ะ
แปลว่าเราขี้เกียจเติมน้ำใช่ไหมเนี่ย
จ้ะ
ไหนแม่มาดูนี่ก่อน พื้นนี่เราควรทำยังไง
ไหน
ทำเอาสไตล์เดียวกับแคร่เลยว่างั้น
เออ เอาแบบลูกทุ่งสบายสไตล์เดียวกันเลย แบบง่ายๆ แบบอันนี้
ของก็ไม่ต้องซื้อสักบาท
จ้า
เอาเศษมงเศษไม้
จ้า
อันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเนาะ ก็ทำเหมือนแคร่เลย
จ้า
ไม้คาดนี่ก็ไม้ยูคา
ไม้ยูคา
โอ้ย ยูคานี่สงสัยก็ต้นน้อยๆ แท้ๆ เนาะ
น้อยๆ แท้
พื้นก็นี่ไม้ไผ่
ไม้ไผ่
วัสดุ แม่ ใครมาตีให้ตะปูนี่
เออ ตีเอง
ไหน อีหลีบ่ เฮ็ดเองบ่ ไหนไหน
จ้ะ
ลอง
เฮ็ดเอง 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 เฮ็ดเองเลย
บ่เชื่อ บ่เชื่อ ลองทำดูให้เพื่อนๆ ดูเด้ จ้ะ ว่ามันคือบ่ มันแม่นบ่
แม่นคักๆ นี่แหละค่ะ นี่ นี่
แม่นคักๆ เลยบ่
เออ แม่นคักๆ เลยนี่ ไอ้หนิงทำเอง
โอ้โห ของแท้เด้บัดนี้ โอ้โห นี่นะครับ ขนาดค้อนก็ค้อนยังโมมาเลยนะแม่เนาะ โอ้ย ค้อนแต่งหะนะ
จ้ะ
โอ้ย สุดยอดเลยครับแม่ใหญ่หนิงนี่ โอ้ เป็นได เป็นได เสร็จแล้ว ของแท้
ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย
แค่นี้เขาก็
เอาแบบง่ายๆ ได้ไหมคะ เอาแบบง่ายๆ รายได้นี่ บ่ต้องไป โอ้ย
ทำแค่นี้เขาก็อยู่ได้แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ทำนี่เขาก็อยู่ได้แล้วนี่
แม่ การที่พื้นมันเป็นร่องเป็นอย่างเงี้ยเนาะ มันช่วยในเรื่องการ
ระบายอากาศ
ระบายอากาศด้วยใช่ไหม
ค่ะ ระบายอากาศ
โอ้
ค่ะ มันสิบ่ฮ้อนบ่อ้าวบ่หยัง ตั๊กแตนก็สิแข็งแรงดีค่ะ
นี่อยู่เอาท์ดอร์ อยู่ข้างนอกอย่างนี้เลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เราก็ใส่แค่ผ้ายางไว้กันน้ำ
ค่ะ อันนี้กันฝนค่ะ กันฝนค่ะ กันน้ำ กันฝน บ่ให้เปียกค่ะ
และไอ้ตะข่ายนี่ตะข่ายไว้เพื่ออะไรแม่เนี่ย
อันเวลาฝนตกมา มันสิลมพัดผ้ายางกันบ่ แล้วก็เลยคลุมไว้
อ๋อ
เอาดึงไว้
ไว้ดึงผ้ายาง
จ้ะ ดึงผ้ายาง คลุมผ้ายางไว้
นี่เทคนิคอีกแล้วนะครับ ไม่ธรรมดานะ ใครออกแบบนี่ แม่ใหญ่หนิงบ่
ออกแบบเอง
โอ้ย นี่นะครับ สุดยอดเลยครับ แต่ละหลังเรือนหอแต่ละหลังนี่ไม่คือกันเด้ครับ แล้วแต่ว่า หาอย่างได้ก็ใส่อันนั้นเนาะ
หาอันใดได้ก็ใส่อันนั้นเลย
โอ้ นี่ อันนี้เป็นพื้นเป็นกระเบื้องอีก
คือเป็นกระเบื้องนี่ ที่แรกจะ กระเบื้องมันลงทุนไปหน่อยนึง มันเปลืองต้นทุนบ่เอา
อ้าว
รอบหลังบ่เอาแล้วบัดนี้
แล้วตั๊กแตนเนี่ยแม่ เขา 30 วันแม่เริ่มเก็บไข่ได้แล้วเนาะ
ไม่ ไม่ 30 วันเริ่มวางไข่ เริ่มเอาไข่
เริ่มวางไข่
จ้ะ
เอาแล้วหลังจากเขาวางไข่เนี่ยแม่ วางไข่แล้วอีกกี่วันน่ะ
เอาไข่ไป เอาไข่ไป 3 วัน 3 วันแล้วก็เก็บไข่ รอบแรกเก็บไข่ซะ มันนี่ รอบที่สองอีก เอาไปอีก 3 มื้อก็เก็บไข่ ถ้าเขาจะเอาจักรอบล่ะไข่ เอาสองรอบบ่ ปล่อยโตกะจบ
ไหน แล้วมีไข่ให้เพื่อนๆ ดูไหมเนี่ย
มีค่ะ มีเยอะแยะเลยค่ะ มีเยอะแยะเลยค่ะ เป็นกิโล 2 กิโลค่ะ พร้อมขายเลยค่ะ
โอ้โห
ไข่
ไหนพาเพื่อนๆ ไปดูไข่หน่อยแม่
ค่ะ มาเบิ่งค่ะ นี่แหละไข่ตั๊กแตนเป็นจังซี่แหละค่ะ นี่ นี่
ป๊อด
ค่ะ กิโลครึ่งค่ะ นี่กิโลครึ่งนี่เก็บเมื่อวานนี่ค่ะ โอ้ รอบเดียว
งามงามแท้แม่
ค่ะ
โอ้ นี่ ไหน ขอผมหยิบดูได้ปะ
หยิบได้ค่ะ หยิบได้ค่ะ หยิบได้ บายได้ค่ะ
บายได้ด้วย
ค่ะ
บ่เสียตังค์
บ่ค่ะ
ลักษณะไข่ตั๊กแตนเป็นอย่างนี้
จ้ะ ค่ะ
อันนี้ โอ้ ขนาดนี้มันเท่าไหร่นะ กิโลครึ่งเลยเหรอ
โลครึ่งค่ะ โลครึ่ง
โอ้โห หลายแท้วะ
ค่ะ
โอ้ กิโลครึ่ง กิโลครึ่ง ถ้าขายนี่ มันเป็นเงินเท่าไหร่แล้วเนี่ยแม่ ตะกร้าเนี่ย
โอ้ย มันก็สิเป็น 15,000 พุ้นตั๊ว
ไอ้ยะ ซ้ำนี่ละ 15,000 โอ้ย
จ้า
ป๊าด ตั๊กแตนก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ยังมีอบอยู่ค่ะ ฮะ อบอยู่ก็มีค่ะ
ยังมีอบอยู่อีก
เออ ไข่อบ
ไหน ไหน ค่ะ พาไปดูหน่อยแม่
พร้อมสิปล่อยแล้วค่ะ
โอ้ย โอ้ย นี่อบไว้
ค่ะ โรงอบค่ะ โรงอบตั๊กแตนของยายหนิงค่ะ
โอ้ย โอ้ย มีกระสามสอบเลยเหรอแม่
ค่ะ
โอ้ ไหน ไหน ไหน
เนี่ยค่ะ
โอ้ อ๋อ นี่แม่เตรียมจะฟักแล้วนี่
จ้ะ เตรียมจะฟักแล้ว
โอ้ ใส่ไอ้ขุยมะพร้าวแล้วก็โปะหน้าอย่างนี้
จ้ะ
อันนี้แม่ใส่กระสอบละกี่ขีดครับแม่
อันละขีดค่ะ อันละขีด
อันละ
มันสิมี
อันละขีด กระสอบหนึ่งมีกี่ขีดครับเนี่ย
มีอยู่ 3 ขีดก็มี 4 ขีดก็มี
โอ้
เดี๋ยวนี้อบไว้เป็นกิโลค่ะนี่ อยู่นี่
โอ้ เป็นกิโล
ค่ะ
โอ้โห แปลว่าแม่ใหญ่หนิงนี่กะว่าจะเอาจริงเลยนะนี่
โอ้ย ว่าเนี่ยแหละ
กะว่าจะเป็นฟาร์มใหญ่เลยนะนะเฮ้ย
จ้ะ
นี่ เดี๋ยวกลัวเพื่อนๆ ไม่เชื่อว่าแม่ใหญ่หนิงจะเฮ็ดจริงนะครับ นี่ นี่เฮ็ดเองบ่แม่นี่
เฮ็ดเอง
โอ้ย เฮ็ดเองอีกแล้วนี่ นี่ครับ มีแต่กำลังจะขยายฟาร์ม
ขยายค่ะ
โอ้แม่ อันนี้นะ พิเศษหน่อยนี่ อันนี้เวอร์ชั่นที่แม่ใช้เป็น
อันนี้ อันนี้
อะไรเนี่ย
บ่ให้มัน บ่ให้ฮ้อนค่ะ ระบายอากาศค่ะ ข้างใต้
ตะแกรงกรงไก่แม่นบ่
ค่ะ ตะแกรงกรงไก่ค่ะ ตลาดบ้านเฮามีขายทั่วไปค่ะ
แล้วไม้นี่
ไม้ก็ไม้ยูคานี่แหล้ว นำนา นำไฮ่เรานั่นนี่
ไม้ยูคาบ่ทันโต
ติ เอาหยังอีก
ตัดแล้วเนาะ แม่นบ่
เออ ตัดแล้ว
โอ้ย ไม่ได้หรอก วัยรุ่นใจร้อนเนาะ โอ้ย ข้างหลังนู่นก็แม่นบ่นั่นก็
แม่นคือกันค่ะ แม่นคือกันค่ะ กำลังเริ่มสิขยายมาทางพี้กัน
เอาแม่ แม่ แล้วไอ้ไข่ที่เพาะมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ถ้าออกมาเนี่ย โอ้ แม่จะเลี้ยงไหวแล้วเนี่ย
ก็ขายไปนำอยู่
ขายไปนำอยู่
จ้ะ ขาย มีคนมาซื้อก็ขายค่ะ
อ๋อ ถ้าเพื่อนๆ เนี่ยครับ สนใจอยากจะได้ไข่ของแม่อะครับ ไปทดลองเพาะมั่งนี่ แม่แบ่งปันให้เพื่อนๆ ขีดเท่าไหร่ครับแม่
ก็ปกติก็ขีดละ 1,000 ล่ะค่ะ
1,000
ค่ะ
แล้วคันบ่ปกติล่ะ
ค่ะ บ่ปกติค่ะ มาง่ายรายการกัน เกษตรต้องกาวกะราคาพิเศษค่ะ
โอ้
ลดได้ค่ะ
เกษตรต้องกาวผู้งามๆ ผู้หล่อๆ นี่นะ
ผู้หล่อๆ ค่ะ คนหล่อๆ นี่แหละค่ะ เออ
จะลดให้เป็นพิเศษ จ้ะ พิเศษนำ
พิเศษค่ะ
โอ้ เหลือเท่าไหร่
เอาเท่าไหร่ดีวะ
เอาโทรมา โทรมาแล้วกัน
อ่ะ ค่อยโทรกันทีหลังค่ะ เพราะว่าคุยกันทีหลัง
แต่ลดให้พิเศษนะแม่นะ
จ้ะ พิเศษค่ะ
เบอร์โทรมาเลยดีกว่า
087 ค่ะ
ครับ
869 0575 ค่ะ
ครับ โทรมาได้
ค่ะ โทรมาได้ทุกตลอดเวลาค่ะ
โอ้ ครับ
ยายหนิง โนนอาลัมค่ะ
อ้าว เป็นยายแล้วบ่โอ้
ค่ะ
ย นะครับ แล้วใครที่สนใจอยากจะแวะมาเยี่ยมมาเยียน
ก็โทรมาเบอร์นี้ได้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
มาดูของจริงเลย
ค่ะ มาดูของจริงฮอดถึงบ้านเลยค่ะ
มารับของที่นี่เลยก็ได้
ค่ะ มารับก็ได้ คันบ่พร้อมก็เอาไปส่งให้ฮอดบ้านก็ได้ค่ะ
โอ้ ขอแค่โทรมา
ค่ะ
ครับ แม่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เกษตรเซาะกราว ผู้รูปหล่อผู้งามๆ คนนี้ก็ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะครับ ค่ะ ที่เมตตาให้เกษตรเซาะกราวได้มาถ่ายทำให้แม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกสาระเรื่องราวดีๆ ที่เกษตรเซาะกราวจะนำมาฝากเพื่อนๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ โอ้ย หลายบ่พี่น้อง อาดลาด อาดลาด